โอเคผมอยู่กับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมก็นิพัฒน์นะครับผมในเกม One Piece Bounty Rush นะครับว่าก็คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมเปิดกล้องนะครับผมแล้วก็ จะมาวิจารณ์ยับ ไอ้ boss battle นะครับไอ้ Crocodile boss battle นะครับว่า มันจะแย่ขนาดไหนครับผมคือด่านบอสเนี่ยหลายๆคนรู้นะครับว่าคะแนนขึ้นยากมากครับผมคือ ไอ้ด่านบอสเนี่ย อันนี้เป็นรหัสหลักของผมนะก็ด่านบอสเนี่ยคือแบบ ทำแต้มได้ 8,000 อะไรโบนัสบวกแค่ 3,000 แย่มากก็คือ คะแนนขึ้นยากมากครับผมรวมๆแล้วเป็นอีเวนท์ที่เหี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาดูนะครับก็เป็นอีเวนท์ที่ตั้งแต่ชุดที่1เนี่ยผมก็มองข้ามนะผมก็ไม่เล่นนะจนถึงชุดที่2ผมเพิ่งจะมาเล่นเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเล่นกันเลย ผมรู้ว่ามีหลายคนที่รอคอยให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเจ้า challenge นี้หรือว่าอาจจะไม่มีนะครับผมไม่เป็นไร แต่วันนี้ผมมาทำให้นะครับแต่ว่าขอทำเป็นแบบชุดที่2นะเพราะอันนี้มันเป็นชุดที่2แล้วนะครับ ชุดที่1ผมไม่ได้ทำนะครับผมโอเคขออภัยด้วยนี่คือพระราชวังอัลบาน่านะครับผมก็จะสังเกตได้ชัดเลยนะครับ บอส rank ที่20นะครับขออภัยด้วยครับคือตอนนี้แบบ ฉุนฝุ่นฉุนอะไรก็ไม่รู้โอ้ย โอเคครับเป็นคอก็ได้ครับผมเราใส่สีเขียวมาตีใส่สีน้ำเงินครับผม ตอนนี้ก็ค่อนข้างเช้าเนาะ 7:54 ถือว่าเช้าไหมก็เช้าอยู่แหละ โอ้ย ฉุนแล้วก็ไม่รู้ ไปหอมนกมาฉุนขนนกตัวเอง โอเคนั้นเดี๋ยวเราดอทมาแล้วก็คามุซาริอัดหน้ามันไปก่อนโอเคโดนเดซสปาร์ตาเหรอ ก็มาดิครับพี่ อุ้ยโอ้โห แม่งตีรัวๆเลยว่ะ บอสเดือดเกินมาจับทางได้แล้วไปแล้วก็จุดเด่นของ challenge นี้ก็คือเราสามารถทำลาย ไอ้ห้องข้างหลังนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวโอเคนายอยู่ตรงนี้ อ้าวดอสหลบได้ อยู่ไหนคามุซาริ โอเคครับผมคามุซารินะฮะ โอเคเกาะแตกครับผมทำเกาะแตกได้นะแล้วก็เอาฟันไป มา แล้วก็ยำกันให้เละเลยครับผมอีก มันเหลือเลข3ช่องเนี่ยมันมีบอสบุกเข้ามาด้วยอารมณ์คล้ายๆบอสไคโดนะครับผมที่มีเอ็กเด็กมีฮอกคินบุกเข้ามานะ โอเคครับผมตีมันให้น่วมเลยแล้วก็อันนี้เป็นพวกที่บุกเข้ามาผมมาช่วยเรานะเป็น combo คูณ2โอเคนั้นเฮ้ยแย่แล้ว โดนครับผมโดน ultimate บอสครับผม หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไอเวนโอเค dodge หลบ perfect ครับผม perfect dodge โหถ้าโดนเข้าไปมีตายครับผมเอาไปทำไปเล่นไปอ่ะมิสเตอร์ทูอยู่คู่กับเขาก็ได้เลยโอเคเฮ้ยเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเดี๋ยวโดนแน่โดนแน่โอ้โห โดนว่ะ โดนแต่ไม่แรงครับโอเคครับผมติดสถานะนี้ครับผมสถานะทรายหรือสถานะแห้งให้เรากิน ถังน้ำพวกนี้ครับผมให้กินน้ำนะ ถ้าติดสถานะแห้งนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าวีวีตัวใหม่เนี่ยวีวีการูเนี่ยมันจะไม่ติดแห้งเว้ยโอ้ยล็อกเป้าแย่มาก ล็อกเป้าโคตรเหี้ยโอเคครับผมเอ้า โอ้เย็ดลูจะตีเขาก็ได้แต่โดนปะถือว่าโดนมั้ง เนี่ยตอนนี้ยำกันเละแล้วครับผมเดี๋ยวดอทหนีก่อน หนีมาก่อน เอาแตกนี่เกาะแตกไปอีกดิ อยู่ไหนวะนี่กูตีใครอยู่เนี่ยกูตีมิสเตอร์ทูทำไมเนี่ยโอ้โหกูชาร์จ ก่อน โอเคมิสเตอร์ทูเดี้ยงแล้วครับ กูชาร์จก่อนกูชาร์จแล้วกูปล่อยโอ้โหเลือดเกือบหมดหลอดครับผมมันลุกขึ้นมาแล้วหนีหนีหนีเวรกรรมหนีดิโอ้โหโดนครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง คามุสริยัดหน้าไปโอเค KO สวยๆ เยี่ยม 8,200 นะเดี๋ยวดูโบนัสที่มันบวกนะ ผมว่า MVP แต่โอเค MVP คะแนน 8,200 นะ 8,239 เดี๋ยวดูโบนัสที่มันบวกครับผม ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตึง 4,100 ไอ้เหี้ยแม่ง2เท่าเลยนะ โอ้โหมันบวก หาร2เลยนะ 8,200 หาร2อะ 4,000 ครึ่งหนึ่งของ 8,000 เองโอ้โหแม่ง บวกได้โคตรเหี้ย คือบวกกันเนี้ย แต่ว่าก็มีบางคนที่เป็นแบบพวกไล่ล่าอันดับนี่ก็เล่นกันจนอันดับสูงๆนะคือแบบมีเป็นล้านกว่าโอ้โหเป็น10 ล้านนะมั้งปัจจุบัน ซึ่งมันเล่นยากผมก็เลยไม่เล่นนะครับจริงๆอะด่านบอสไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็ แต่มันติดตรงที่ โอ้โหคนนี้ไม่มีสายเขียวจนต้องเอาสโมเกอร์มาเล่นเอาสายน้ำเงินมาก็ได้ โอเคบอสแรง21จริงๆอะด่านบอสมันก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่า คะแนนสกอร์บวกน้อยเกิน นะฮะ มันบวกแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ มันน่าจะบวกสักแบบ10,000 กว่านะครับเพราะว่าเราทำคะแนนก็ไม่ได้ต่ำกว่าต้อยขนาดนั้นนะฮะ ไม่ต่ำเตี้ยเรียดินอะไรขนาดนั้นครับผมโอเคครั้งนี้บอสเลือด4หลอดครับก็เหมือนครั้งที่แล้วนะคามูซาริยัดหน้าไปก่อนครับผม มาดิ มาดิโหโรเจอร์2ตัวมึงจะเอาไงเขาก็ได้ เนี่ยเขาก็ได้ดอทรัวๆเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เข้าป่าวะก็เข้าเนาะ โอเคเรา perfect dodge ได้แล้วก็ฟันนะครับผม เฉือนทิ้งแม่ง โอ้ยโดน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  โอเค เพื่อนเราทำมันสลบเฮ้ยติดแห้งว่ะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำก่อน โอเคมีคนช่วยไว้แต่เราก็เอาอีก โอเคครับมิสเตอร์ทูบุกเข้ามาครับผม หน้าม้ามาเชียวอย่าแซวผมหน้าม้าหนู โอเค โอ้ยเปรูมาว่ะโอเคเปรูมาช่วยครับผม อุ้ย Crocodile ว่ะเนี่ยเอฟเฟกต์มันทำดีมากเลยมันทำสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยเอาจริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน โอเคหมดแล้ว เห็นไหมเอฟเฟกต์ตอน Crocodile เงยหน้าโคตรสวยอ่ะอุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วมันเอาอีกแล้วโอ้โหพายุอ่ะ อ้าว แค่นี้เหรอเพื่อน คามุซาริไปทีมเราค่อนข้างเก่งครับผมเพราะว่าใช้สีเขียวกันทั้งทีมเลยนะค่อนข้างดีครับทีมเรา ซันจิบุกเข้ามาช่วยครับผมคอมโบคูณ3ครับ จริงๆนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และยังไม่รู้นะครับว่าการเล่นบอสเนี่ย เราต้องตีตัวหลักนะครับบอสหลักแบบบอส Crocodile มาเนี่ยเราก็ต้องตี Crocodile ให้ตายก่อนนะครับถึงจะไปตีไอ้บอสที่บุกเข้ามานะครับผม เพราะว่าบอสหลักถ้าเกิดบอสหลักตายเนี่ยเราค่อยไปตีบอสรองทีหลังนะครับ เพราะถ้าเกิดเราตีบอสรองตายเนี่ยบอสหลักไม่ตายก็คือเราแพ้นะครับผม เนี่ยแบบนี้คือบอสหลักตายครับผม บอสหลักตายใช่ไหมเราก็ไปตีบอสรองได้ครับผม โอเค แต่ดูเหมือนว่าไอ้ตัวบวก combo ทีมเราเนี่ยมันก็จะไปตีมันจะไปตีแต่บอสรองนะ แต่แล้วก็ ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าบอสเนี่ยเขาจะปรับให้ตัวใหญ่ขึ้นครับผมจะได้แยกนะแบบบางคนเอามิสเตอร์ทูมาตีด้วยนะจะได้แยกออกไงอันไหนมิสเตอร์ทูบอทเอ้ยอันไหนมิสเตอร์ทูที่เป็นบอสอันไหนมิสเตอร์ทูที่เป็นคนเล่นนะครับผม ก็เขาจะปรับให้ตัวสูงตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมโอเค โอเคครับครั้งนี้อุ้ยได้กล่องทองมาอันหนึ่งว่ะแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะบวกได้แค่ 2,000 นะบวก 2,000 เปล่าโป้ง headshot โอ้โห 4,300 โอเค โอเคก็ถือยังเลวร้ายอยู่ โอเคเดี๋ยวมารับของกับผมว่าตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างนะฮะ จริงๆอะ challenge นี่มันเป็น challenge ที่โคตรดีเลยนะชุดที่1อะแต่ไม่รู้ชุดที่2มันจะเหมือนกันเนี่ยได้เศษทองด้วยเห็นไหม เนี่ยได้เศษทองแล้วก็ได้ของไปแลกด้วยเนี่ย รัวๆครับผม ถ้าพูดถึงได้ของก็ได้เยอะแต่ว่ามันไม่ได้ฉายาไง โอเคได้เศษทองเอาไว้ยัด โรเจอร์แล้ว เดี๋ยวดูมาละเดี๋ยวมาดูในร้านค้าครับผมก็มีให้ซื้อพวกของพวกนี้ฮะ เนี่ยคือมันดีตรงที่เนี่ย มันซื้อ Crocodile ได้ครับผมมันซื้อเศษ Crocodile ได้ถามว่าเศษ Crocodile เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้แบบทำ boost 3ครับผม โอเค เนี่ยเราสามารถทำ boost 3 Crocodile ได้ชิวๆเลยครับผมก็โหคือแบบทำ boost 3แค่ตัวเดียวแม่งบวก ค่าพลังทั้งทีมเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Crocodile ID หลักผมเวล100ยังนะ ผมคิดว่าน่าจะ100แล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้อัพหรือเปล่านะโอเคเวล100แล้วครับผมนี่ เนี่ย เดี๋ยวเราก็รอแค่อัพ boost นะครับผมเหลือแค่อัพ boost แต่ผมยังไม่อัพนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างสิ้นเปลืองนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ Crocodile ตัวนี้ค่อนข้างขี้ไก่ครับผมไม่เล่นนะเดี๋ยว แล้วเราก็มีอยู่ทั้งหมด200นะครับผมก็ถือว่าพอสมควรที่จะทำ boost 3ได้นะครับผมแต่ว่า ทำได้ประมาณ5ช่องครับผมแต่ว่าไม่ได้ทำได้ทั้งหมดทั้ง boost นะ เศษ200เนี่ยทำได้ประมาณ5ช่อง4ช่อง5ช่องนะครับผมโอเค ก็ค่อนข้างน้อยนะครับผม เป็นแบบเริ่มต้นทำอะค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ ในร้านเนี่ยครับมันแลกได้ทั้งหมด1 2 3 2 3 6ในชุดที่2เนี่ยแลกได้ทั้งหมด600แล้วก็รวมกับชุดที่1ก็ 1,200 อ่ะ 1,200 เศษก็ถือว่าทำบูธ3ได้เกือบหมดนะโอเคก็ เรามีทั้งหมด4เศษทองครับผมแล้วก็ตามสูตรครับยัดโรเจอร์ไปครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมยัดโรเจอร์ไปเลย ไป โรเจอร์เหลืออีก70เศษก็จะเวล100แล้วตอนนี้โรเจอร์ ID นี้เวล78แล้วครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยครับผมอย่าคิดมากนะ ก็ถือว่ามันนะครับผมถ้าเกิดเล่นเอามันก็มันไม่ได้ เล่นเอามันไม่นึกถึงอะไรอ่ะก็มันครับผมเกือบใส่ศาสตร์กันมั่วเลยฮะ โอ้แซกกลางก่อนโคตรเท่ใครบอกบัว โอเคฮะก็ใครจะเล่นเอามันก็อย่างที่ผมบอกครับมันก็มันดีครับผมแต่ว่ามันก็เรื่องคะแนนมันก็บวกน้อยเกินนะฮะ ครั้งนี้บอลแรง17ว่ะทำไมมัน ต่ำเตี้ยเรียดินจังวะ ผมไม่ค่อยถนัดคลิปเล่นเกมแล้วเปิดกล้องไปด้วยนะคือมันต้องใส่ใจเรื่องกล้องด้วยแล้วก็ใส่ใจเรื่องเกมด้วยครับ ผมชอบปิดกล้องเล่นเกมมากกว่านะโอเคคามุซาริโอเคครับผม เนี่ยมันสามารถทำลายได้เห็นไหม มันโดน skill เพื่อนเราสาดไปครับไอหอคอยข้างหลังเนี่ยมันพังเลยครับผม แล้วก็ชาร์จครับผมชาร์จแล้วก็ปล่อยจี้ตูดเข้าไปครับไม้ขีดไฟจี้ตูดนะ โอเคอยู่ไหนโอเคเกาะแตกครับผม เราทำลายได้ใช่ไหมโอเค คือเน้นเนี่ย challenge เนี่ยถ้าอยากได้โบนัสสูงๆนะคุณต้องเน้นแบบ เน้นตัวละครที่มันบวกโบนัสเยอะๆครับผมแบบ2ตัวใหม่ก็บวกครับผมแล้วก็ชุดพวกอาราบัตต้าเนี่ยก็บวกนะ เน้นจัด sup แบบอาราบัตต้าครับผม ก็จัด sup แบบ ที่มันบวกโบนัสนะครับผมถามว่าทำยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปครับผม ง่ายมากครับแล้วก็เน้นทำคะแนนตอนเล่นเนี่ยให้สูงๆครับผมเพราะว่า โบนัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบวกน้อยครับผม เราจึงต้องทำ คะแนนตอนเล่นให้ได้สูงๆครับผมแบบ 5,000 ขึ้นน่ะทำได้ทำเลยครับผม 8,000 แบบผมทำได้ยิ่งดีครับผมมันจะได้บวกเยอะๆนะ ยิ่งคะแนนที่เราทำได้เยอะนะโบนัสก็ยิ่งบวกเยอะผมแล้วก็ไม้ขีดไฟจี้ตูดไปโอเค คามุซาริ เห็นไหม เฮ้ยเนี่ยเอฟเฟกต์เขาทำได้สวยมากเนี่ยคือตั้งแต่ชุดที่1แล้วที่ผมดูเนี่ยว่า เขาทำเอฟเฟกต์ Crocodile ได้สวยมาก นะครับตั้งแต่ชุดที่1แล้วนะ คือชุดที่1กับชุดที่2แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ได้เล่นชุดที่1นะ โอเคเดี๋ยวตีบอสลองโรบินจังก่อนครับหรือว่ามิดออซันเดย์นะ เกาะแตกไป ตาย เนี่ย โอเค KO บอสได้ นะครับผม 7,200 ครับผม โอเค ถือว่าค่อนข้างเยอะ โอเคครับผม เนี่ย บวก 3,900 เองนะ ขนาด 7,200 นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็เล่นเก็บวูดไปเรื่อยครับผม เราไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็เล่นไปชิวๆครับผมทำ แล้วก็ถามว่านะฮะ ไอ้บัตร ทุยบัตรบอสเนี่ยมันหาจากไหน หาจากการที่เราเล่น League Battle ครับผม แล้วก็จากการที่เราทำ quest อันนี้นะฮะ quest สำหรับการตีบอสนะ โอเคเนี่ย Baroque Works เนี่ย เห็นไหมเราก็ได้มาอีกแล้วครับผม ได้บัตรตีบอสมาชิวๆครับ แล้วก็ยังแจกเศษทองอยู่ครับ เป็น quest นะฮะ ก็ ชนะใน 60 วินาทีนะครับ ก็จะได้ 4 เศษทอง แล้วก็ชนะใน 90 วิได้ 2 เศษทองนะครับผม โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็เราก็ยังมี quest อันนี้อีกนะครับผม อ๋อ ขอโทษ คือไอคนนั้นที่มันเอาสโมเกอร์มาเล่นน่ะ มันเป็น quest เว้ย นี่ มันให้ใช้เปรูเล่น 1 ครั้ง เรา แล้วก็ทำ combo ได้ 300 combo มันจะได้ 5 อันนี้ ได้วีวีการูทำได้ 300 combo ได้ ใช้สโมเกอร์ตัวแรก 300 combo แล้วก็บทเพลงราชสีห์ก็คือโลโลโนอาโซโลอาราปัตตานะครับผม โอเค แล้วก็ถึงช่วงสอนนะครับผม Teacher Google นะ มา เนี่ยครับ เราต้องจัดตัวละคร support นะครับ ให้ เราเลือกตัวละครที่มันเป็นหมุนๆสีม่วงๆแบบเนี้ย ชมพูชมพูม่วงๆเนี่ยที่มันหมุนๆเนี่ย เรามีเยอะแค่ไหนเราจัดใส่ให้หมดเลยครับ แล้วก็ใครที่ขี้เกียจมานั่งหาครับผมขี้เกียจเลื่อนหานะ ก็ กดตรงนี้ครับ เลือกอัตโนมัตินี่เห็นไหมโอเคเนี่ยเลือกอัตโนมัติ ถ้าเกิดเรากดโอเคเนี่ย มันก็จะเป็นการจัด sup แบบอัตโนมัติครับผม เป็นจัด sup ไปลงทีมนะ อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะจัดแบบ จัดตีบอสนะ ก็แค่กดตรงนี้ครับผม แล้วก็มันจะเขียนว่าจัดอัตโนมัติโดยเน้นคะแนนโบนัส ก็กดติ๊กถูกตรงนี้ครับผม โป้ง แล้วก็กดโอเคป้ามเนี่ยครับผม โอเค ค่าพลังน้อยไม่ต้องตกใจครับผม เพราะว่ามันไม่ได้บวกคะแนนมันไม่ได้บวกพลังของเรานะ มันเน้นที่คะแนนบอสมากกว่าครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดเดี๋ยวผมให้คะแนน boss battle ก่อนนะครับ คะแนนการที่แบบตีบอสแล้วก็มันนะครับ เต็ม10ผมให้ 9แล้วกันนะครับ ถือว่ามันมากครับผม แล้วก็แต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งนะครับ ระบบล็อกเป้าเนี่ยยังเหี้ยเหมือนเดิมครับผม เกมนี้คือ ผมเล่นอยู่หลังไมค์นะ มันล็อกเป้าได้โคตรเหี้ยครับผม คือแบบ ผมจะสาดคามุซาบิใส่ ตัวบอสหลักก็คือเขาก็ได้ใช่ไหมแต่แม่งไปสาดใส่มิสเตอร์ทูหลังไมค์อ่ะคือแบบล็อกเป้าได้โคตรเหี้ยเลย ก็คือเสียตรงล็อกเป้าเนี่ยครับผม แล้วก็ โอเค แค่อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ส่วนคะแนนบวกโบนัสนะครับผมให้แค่ 6 5 เต็ม 10 พอนะครับผม เพราะว่าโบนัสเขาให้น้อยเกินไปครับ ผมอุตส่าห์ทำได้ประมาณ 7,000 8,000 นะ แต่เขาให้น้อยเกินนะครับโบนัสนะ ผมให้คะแนนบวกโบนัสได้ให้แค่ 5 ครับผมก็ เต็ม 20 นะ ผมให้ 14 ครับผม เพราะว่าคะแนนความมันเนี่ยผมให้ 9 แล้ว แล้วก็คะแนนโบนัสผมให้ 5 นะครับผม โอเค ก็เต็ม 20 ผมให้ 14 นะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สนุกใช้ได้ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดปรับ <coughs> ล็อกเป้ากับปรับไอ้นี่ให้ดีกว่านี้ก็ น่าจะได้ 20 เต็มนะครับผมสำหรับผมนะ ก็ถ้าเกิดมี challenge Boss Battle เข้ามาใหม่นะครับผมก็จะทำแบบ เต็ม 20 นะ เดี๋ยวผมก็จะมาวิจารณ์ท้ายคลิปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ